คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับท่านไหนที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ก็เหมือนเดิมครับ เราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะ สำหรับผลของเมื่อวาน ยี่สิบห้า เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดให้เด่นหนึ่งรองเก้าครับผม สามตัว เจ็ดหนึ่งเจ็ด กับ สามเก้าสี่ สองตัว หนึ่งเจ็ดเก้า สามเก้าสี่ ครับ ตัวกันเป็น เจ็ดสองเจ็ดเจ็ด แล้วก็ สามสี่ ครับผม ผลปรากฏว่าครับพิเศษออก สี่สามหนึ่ง กับ หกสาม ครับ ได้วิ่งรูดหนึ่งนะครับผม ปกติครับผม ปกติครับ ห้าเก้าสี่ กับ หนึ่งสาม ครับผม อันนี้เข้าที่ตัวเจาะนะครับ สองตัวรอง เก้าสี่ กับวิ่งรูดหนึ่งครับผม VIP ครับ หนึ่งหกหก กับ หกสาม ครับผม อันนี้หลุดครับผม ก็ วิ่งลูดครับ สรุปวิ่งลูดได้สามเด้งนะครับผม ตัวเจาะเข้าที่ เก้าสี่ ตัวเดียวครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม ทีนี้ก็เป็น ของวันนี้ครับ น้อยรวมครับผม ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสี่ครับผม เด่นสี่รองเป็นแปดนะครับ เด่นสี่รองแปดครับผม เด่นสามตัววันนี้ครับ เด่นสามตัวสองสี่สาม ส่วนรองสามตัวครับผม รองสามตัวเป็นสามแปดสี่ครับผม เราก็จะเอาสองสี่สามกับสามแปดสี่นะครับมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็นสองตัวครับ ท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสี่ครับผมเด่นสามตัวสองสี่สามนะครับ จะตัดสองตัวได้สี่สอง สี่สามครับผม สี่สองแล้วก็จะเป็นสี่สี่ด้วยนะครับเพราะว่าสี่สองตัว แล้วก็จะมีสี่แปดอีกหนึ่งตัวนะครับมาจากชุดรองแต่ติดสี่มาเป็นเด่นครับผม ต่อไปเป็นรองครับรองแปดรองสามตัวสามแปดสี่ครับผม ตัดสองตัวได้ แปดสามครับผมตัวเดียวเลยเพราะว่าแปดสี่จะมาติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมแล้วก็สามสี่นี่ก็จะมาติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้ว ตัวกันนะครับจะเป็นตัวกันจากชุดเด่นครับผม สองสามครับผมสองสามแล้วก็จะเป็นสามสามด้วยเพราะว่าสามสองตัว อ่าย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ครับนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม วันนี้ได้เด่นสี่รองแปดนะครับเด่นสามตัวสองสี่สามรองสามตัวสามแปดสี่ครับผม เด่นสี่รองแปดนะครับเด่นสามตัวสองสี่สามรองสามตัวสามแปดสี่ครับผม สองตัวเด่นครับ สี่สองสี่สามสี่สี่สี่แปดครับผมสองตัวรองแปดสามตัวกันเป็นสองสามกับสามสาม อีกครั้งนะครับสองตัวเด่นครับผมสี่สองสี่สามสี่สี่สี่แปดสองตัวรองแปดสามครับผม ตัวกันสองสามกับสามสามนะครับก็อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วย สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งกับรูดนะครับเด่นสี่กับรองแปดครับผมก็นำไปใช้ได้เลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับมีตัวเลขตัวไหนที่ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับผม ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปก็กด Subscribe ไว้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ